โอ้โห หนุ่มลาว ดีใจมากที่ได้เข้าไปประเทศไทยครั้งแรกนะครับทุกคน ฝากติดตามและรับชม ในการที่ว่าเข้าไปประเทศไทยครั้งแรก จะมาเล่าประสบการณ์ให้ เอฟ ซี ได้รับชมพร้อมๆกันครับ ไปติดตามรับชมได้เลยครับ
ฝากติดตามบางด้วยนะครับ ขอบใจหลายหลาย
กราบสวัสดีครับ สบายดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ หนุ่มลาวอึ้งมากเลยนะครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ เป็นตัวของบ่าวบางเองที่ครั้งแรกเคยเข้าไปประเทศไทยนะครับ ทุกคน เคยเข้าไปแล้วก็ได้เห็นแบบอลังการได้เห็นแบบมันมันดีใจนะครับ ทุกคน มันดีใจมันภูมิใจที่ได้เข้าไปเหยียบประเทศไทยครั้งแรกนะครับ ทุกคน เดี๋ยวบ่าวบางจะเอาวิดีโอขึ้นมาให้ดู เพราะว่าบ่าวบางไม่เคยเข้าไปในเมืองเลยนะครับ ทุกคน เป็นครั้งแรกที่ไปประเทศไทยนะครับ ได้เห็นรถ รถรางที่ว่ารถยนต์ที่โอ้เยอะมาก แล้วก็เห็นขัว ขัวที่สูงๆนะครับ ทุกคน อ่า มันจะลอยอยู่ตามอากาศนะครับ แล้วก็วนไปวนมาบ่าวบางแบบไม่เคยเห็นเลยนะครับ ทุกคน ดีใจมากที่ได้ไปเห็น เป็น เป็นบุญตาเลยนะครับ ทุกคน ถ้ามีโอกาสบ่าวบางก็จะไปหาเงินไปทำงานที่นั่นนะครับ ทุกคน เพื่อจะได้มาจุนเจือครอบครัวแล้วก็มาใช้ชีวิตของตัวเองนะครับ ทุกคนนะ ถ้ามีโอกาสบ่าวบางก็จะไปทำล่าทำงานอยู่ทางฝั่งประเทศไทยนะครับ ทุกคน เพื่อจะมีอาชีพนะ นี่แหละ ก็เลยว่าเอาวิดีโอมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับ ทุกคน แล้วก็พูดถึงความดีใจความดีอกดีใจที่ได้ไปเห็นประเทศไทยครั้งแรกเลยนะครับ ทุกคน แล้วก็ใครเป็นเหมือนบ่าวบางบ้างเนาะ คอมเมนต์คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ทุกคน เพราะว่าเป็นวิดีโอที่ดีใจมากเลยนะครับ ทุกคน ดีใจมากแล้วก็เป็นครั้งแรกที่หนุ่มลาวเข้าไปที่ประเทศไทย ได้ไปเห็นรถยนต์โอ้หลายมากเลยนะครับทุกคน แล้วก็ ได้เห็นสะพานเออเออเป็นแหละสะพานทุกคนสะพานลอยสะพานลอยกว่าจะนึกได้ ก็ถามตอนนั้นก็ไปเที่ยวกับพี่ทิพย์เนาะพี่ทิพย์ชาวชาวลาวนะครับทุกคนก็ไปเที่ยว เข้าไปที่ประเทศไทยพี่ทิพย์ก็พาไปนู่นไปนี่โอ้หลายอย่างเลยนะได้เห็นคนไทยหลายคนได้เห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นนะครับทุกคนเคยเห็นแต่ในทีวีเคยเห็นแต่ในโทรทัศน์บ้านบ้านบ่าวบางนะครับอยู่ที่สปป.ลาวเนาะก็ถ้าว่าอยากเห็นแบบถนนหนทางอยากเห็นสะพานลอยก็ดูจากโทรทัศน์ดูจากทีวีที่เขาถ่ายทอดมาเป็นหนังเป็นอะไรนี่แหละทุกคนไม่เคยไปสัมผัสด้วยตัวเองเลยจนมาวันหนึ่งก็ได้ไปสัมผัสด้วยตัวเองได้ไปเห็นสองตาเลยนะครับทุกคนโอ้ดีใจมากเลยหนุ่มลาวหลายๆคนก็คงจะเป็นแบบบ่าวบางนะครับทุกคนที่ว่าไม่เคยเห็นแล้วได้ไปเห็นได้ไปได้ไปสัมผัสด้วยตัวเองมีความดีใจนะครับทุกคนได้ไปเห็นประเทศที่เป็นเจริญก้าวหน้ากว่านะครับทุกคนได้ไปเห็นแล้วก็ดีใจที่ว่าบ้านเมืองความเจริญนะครับทุกคนความเจริญเนาะก็ได้เห็นแล้วก็ดีใจสิ่งที่เราไม่เคยเห็นก็ได้เห็นนะครับทุกคนโอ้สิ่งหนึ่งที่บ่าวบางภูมิใจหลายๆก็คือ เอฟ ซี อยู่ทางประเทศไทยนะครับมันรักแล้วก็เอ็นดูมากเลยนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นการพาไปเที่ยวนู่นนี่นั่นโอ้หลายอย่างทุกคนก็ไม่ว่าจะเป็นการไปไปเจอหน้ากันนี่ครับทุกคนเป็นจะเว้าจาโอ้โอ้ลมกับเราดีมากเลยนะครับทุกคน เอฟ ซี ทุกคนที่ได้ที่ได้เจอนะครับทุกคนแล้วก็ เอฟ ซี ที่ไม่ได้เจอก็จะทักทายมาตามเฟซตามนี่แหละทุกคนก็คนไทยมีน้ำใจนะครับทุกคนเนาะผมขอขอบคุณ เอฟ ซี อยู่ทางประเทศไทยหลายๆครับที่ว่าติดตามแล้วก็รับชมวิดีโอของบ่าวบางตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มเดินเนาะเริ่มเดินจนถึงปัจจุบันนี้นะครับทุกคนก็ เจ็ดพัน แล้วนะครับทุกคนเนาะก็ฝากติดตามต่อไปด้วยนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะถ้ามีโอกาสก็จะได้เจอก็จะได้เห็นก็จะได้โอ้ลมพูดคุยกันนะครับทุกคนบ่าวบางก็ดีใจหลายเนาะที่ว่า เอฟ ซี ติดตามแล้วก็รับชมวิดีโอโดยตลอดมา ก็ไม่ลืมบุญลืมคุณนะครับทุกคน ก็ดีใจหลายนะครับขอบคุณครับ เนาะ ที่ว่า ได้ไปเห็นประเทศไทยได้ไปเห็น เอฟ ซี นะครับ ไปเห็นความเจริญของบ้านเพิ่นนะครับ ได้ไปเห็นความเจริญของประเทศไทยนะ ก็ดีใจหลาย ใครเป็นเหมือนบ่าวบางบ้างครับตอนเด็กๆเด็กก็ มีแค่ความฝันครั้งหนึ่ง ใน ครั้งหนึ่ง ที่เรา จะจะได้ไปเห็น บ้านเมืองประเทศที่เจริญ ที่ได้เห็นอยู่ตามหนังอะไรทุกคนตามทีวี ส่วนมากก็จะเห็นอยู่ในทีวีเนาะ ก็ไม่เคยไปสัมผัส ครั้งแรกที่ได้ไปสัมผัส ได้ไปเห็นนะครับทุกคน พี่พี่ เอฟ ซี ทุกคน ก็ดีใจหลายเนาะ ดีใจมากๆเลยนะครับทุกคน ที่ว่ามีประเทศไทยให้ได้ไปท่องเที่ยวเนาะได้เห็น นู่นนี่นั่นโอ้หลายอย่างเลยนะครับทุกคนแต่ว่าเป็นวิดีโอที่ บางช่วงบางตอนที่ เก็บไว้เป็นความทรงจำนะ ไม่ว่าจะไปเที่ยวนู่นนี่นั่นก็ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวบ่าวบางจะเอามา ให้ เอฟ ซี ได้ดูกันอีกนะครับ ว่าเป็นวิดีโอนี้ก็ บ่าวบาง ได้นำเอาวิดีโอที่ว่าครั้งแรกเคยเข้าไปประเทศไทย แล้วได้เห็นรถ ราง รถยนต์เนาะรถยนต์หลากหลาย ได้เห็นขัว ขัวหลายๆเลยนะครับทุกคนที่ว่ามัน อยู่ตามเทิงนั่นแหละเนาะมันจะซ้อนกันแบบนี้นะ โอ้บ่าวบางดีใจหลายที่ได้เห็นนะครับทุกคน เป็นครั้งแรกเลยที่ได้ไปนะ แล้วก็ มีครั้งที่สองครั้งที่สามก็ ยิ่งดีใจเนาะแล้วก็เปรียบเสมือนแบบ บ้านเราเองนะ ไม่คิดถึงบ้านเลยเพราะว่า ไปไปประเทศไทยก็ เอฟ ซี เขาก็ ทายเขาก็พาไปเที่ยวนู่นนี่นั่น หลายๆอย่างเลยนะครับทุกคน ขอขอบคุณพี่พี เอฟ ซี อีกเทื่อหนึ่งนะครับทุกคน ที่ ที่ติดตามเนาะ จนถึงปัจจุบันนี้ เอฟ ซี ทุกคนถ้าใครติดตามบ่าวบางนะตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้จะรู้เลยว่าบ่าวบางไปเที่ยวที่ไหนบ้าง หรือว่าบ่าวบางได้ไป ที่ไหนบ้าง นะ พี่พี เอฟ ซี ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนลาวที่ทำงานอยู่ ในไทยเนาะ บ่าวบางไม่เคย ไม่เคยอ่าไม่เคยไปทำงานที่ประเทศไทยเลยนะ เหตุผลก็เพราะว่า มันคิดถึงบ้านนะครับทุกคน ยังตัดสินใจไม่ทันได้นะแต่ว่า เอฟ ซี ไทยนี่ โอ้สุดยอดยกโป้ให้เลย รักเหนียวแน่นมากเลยนะครับทุกคน รักคนลาวเหมือน เหมือนแบบ ถ้าเราเป็นเด็กก็รักเหมือนลูกเหมือนหลานเลยนะ นี่ไง ความผูกพันนะ พี่น้องลาวไทยนะ ก็ความดีใจที่คนลาวได้เข้าไป มีชีวิตใหม่อยู่ในประเทศไทยเนาะได้เห็นสิ่งใหม่ๆแปลกหูแปลกตานะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน คลิปวิดีโอนี้บ่าวบางก็จะ เล่าเพียงซ้ำนี้นะครับทุกคน เดี๋ยววิดีโอหน้าบ่าวบางจะมา พูดคุยหรือว่ามา มาเล่าประสบการณ์ที่ เคย เคยไปประเทศไทยอีกนะครับทุกคนคลิปวิดีโอนี้ก็ลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
ฝากติดตามบางด้วยนะครับ ขอบใจหลายๆ